จัน
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบ ดิจิตอลไม่ใช่ครับ หลอกแบบดิจิตอล
อย่ายื่นขาให้เขาเตะนะครับ ขาซ้ายครับขาซ้าย
มาแล้วครับมาเลย
โอ้กับพม่าใช่ไหม
มาสู้กัน
เตะบอลกับพม่า
มาสู้กัน
บนล่าง
หมู่บ้านบาลังจันแน่นอน หมู่บ้านบางละจัน
มา
ต้องบังให้อยู่หนึ่งเล็ก อย่าให้เขาเตะกินเปล่าครับลูกเจาะยาง
เข้ามา
มีปืนแก๊ปด้วยนะ
เข้ามา
โอ้โหดูครับ
โอ้เป็นเรื่องเลย
ท้าดวลช่วงแรกอย่างนี้ใครดีใครอยู่ มา
วัดกัน
คนไทยเป็นคนตลก
เฮ้ยเอ้ยน้องน้องน้องส่งบอลให้พี่หน่อย
โอเคพี่ไปยังไงเพื่อนบอกให้ส่งบอลให้ เจ็บขาขาวก็ยาวเกินขา ขาอะไรยาวจัง โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ขอบคุณน้อง โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ขายาวเลยน้อง
อันนี้เลิกรักนะนี่เลิกรักนะ แกพูดอะไร ไม่เข้าใจ โอ้โห เพื่อนเองเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ผมนี่มองไม่เห็นเลยนะ ไปอยู่ได้ไงวะผมนี่มองไม่เห็นเลย
สวัสดีปีใหม่เป็นภาษาจีนหน่อยค่ะ
会小中连霞 Happy 好中中了，快加
เวียดนามเวียดนามเวียดนามมาเวียดนาม
เงี้ยเข่าเดาดุงดุงดิกดิกทุนจังหนิงเก๋าจัง
กัมพูชากัมพูชา
เมียนประดาตื้อเลยดิยะเนียนประดิแฮปปี้นิวยะบะมินกรนิน
โอเคโอเค
เอ๊ะฮะ ทิงทิงตะเทงตะตะเทงทิงจะเทงจะจะเทงจะจะเทงจะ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 ยอกยอกเอะโอทาเททึกทักทึกทิกทักเทฮะทิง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 ตะเทงตะตะเทงทิงจะเทงจะจะเทงจะจะเทงจะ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 ยอกยอกเอะโอทา
อันนี้
ตรงไหนพี่
น่าจะเป็นโฆษณาของประเทศไทย
สวัสดีครับขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม
พวงมาลัยครับ
บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ
ฉันมีนาวาฮิโนกิลอยมาจากดินที่ญี่ปุ่นเอเชีย บทว่าตามท่อนาเสียร่างกาย
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
เมาไม่ขับจับไม่ได้
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
อันนี้น่าจะเป็นคุณบรรลือเนาะลุงหม่ำเหมือนเดิมลุงหม่ำเหมือนเดิม
พึ่งต่อยขอรับ
อะไร คืออะไรอ่ะ โอ้โหลุงหม่ำ ขึ้นอะไรขึ้นหลังอะไรมาอะไรมาส่งลุงหม่ำ ตัวเงินตัวทอง
ต่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พึ่งต่อยขอรับ
ตัวเงินตัวทอง